<laughs> มาแล้วเดี๋ยวเราจะชงแบบน็อกเย็นให้ ทีนี้ที่อัดกาแฟอย่างนี้เพื่อที่จะต้องการให้มันครบสูตร3น นอที่1ก็คือเน้น นอที่2ก็คือ แน่น นอที่3ต้องการให้มันนุ่ม เน้น ให้มันแน่นเพื่อให้มันนุ่มครับ ยิ่งเน้นยิ่งนุ่มครับกาแฟปั๊บให้มันกระทบน้ำแข็งเลยครับ พอมันโดนน้ำแข็งเนี่ยภายในไม่ถึง10วิมันก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิจาก90เป็น4เลยนะครับ ทีนี้กลิ่นกาแฟเนี่ยที่มันระเหยเนี่ยมันระเหยไม่ทันมันก็จะตายอยู่ในแก้วนี่แหละครับ
อันนี้คือคิดค้นเครื่องเองด้วย
นี่ ใช่ครับอันนี้เครื่องนี้ลุงจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับเป็นเครื่องชงลม ยี่ห้อวิโรจน์นี่นะชื่อผมเลย เครื่องชงลมครับอันนี้เราจดลิขสิทธิ์ไปหลายปีแล้ว นี่มันเป็นงานดัดแปลงจากกามโอกาพอดครับ ผมก็เลยได้อนุสิทธิบัตร นี่ อันนี้เราน็อกอย่างเงี้ย fresh cooling อย่างเงี้ยน็อกเย็นอย่างเงี้ยกลิ่นหอมระเหยนี่มันหนีไม่ทันเพราะมันหนี กลิ่นมันนะ เอาลมออกก่อนไม่งั้นเปิดกาไม่ได้ เสร็จแล้วครับ80 บาทครับ เป็น FC ครับเดี๋ยวแถมขนม